สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสุรินทร์ Channel ผม พบกับผมเช่นเคยครับ ช่องของบ่าวแว้นะครับเนาะ พาพี่น้องวันนี้มาเข้าสวนไผ่ครับ นี่ครับ เข้าสวนไผ่ มาเอาหน่อไม้นะครับเนาะ ขุดหน่อไม้นะครับเนาะ มาครับพี่น้องตามมาครับ พาพี่น้องมาเอาหน่อไม้ไปแกง เอาหน่อไม้ไปแกงนะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเอาหน่อนี่ก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้หน่อไม้กินสดนะครับเด้อนี่ นี่ครับ ผมซิมให้เบิ่งเด้อ หวานครับ หวานกรอบอร่อย เยอะแยะครับหน่อไม้ เดี๋ยว นี่ครับ หักเลย หน่ออ่อนๆ สิครับ กดเลยครับ หน่ออ่อน นี่ครับ นี่ครับ หน่อไม้อ่อนๆ เลยครับ ยุงหลายครับพี่น้องเอ้ย ยุงหลายครับ ยุงหลายหลาย ไปครับ ไปครับ ฟ้าวขุดครับผม ฝากพี่น้องขอเบิ่งแล้วกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนี่เลยครับเด้อ โอ้ หน่อไม้ก็หลาย มาครับ มา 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 ตามมา นี่ หักเลย ครับ เยอะแยะเลยครับหน่อไม้ หน่อไม้หวานครับเนาะ ชื่อหน่อไม้หวาน นี่ครับ เนี่ยครับ หลังเยอะแยะเลยครับ หน่อไม้หวาน หน่อไม้กินสดนะครับเด้อ เราก็จะขุด หมู่ใดพอแกงก็จะขุดไปแกงครับ นี่ครับ เดี๋ยวรออวบเลยครับพี่น้อง ชึบ นี่ครับ อุ้ย นี่ครับ หน่อโจดไงครับ หน่อโจดไง นี่ครับ หน่อไม้ นี่ครับ แก้วขาวกินได้เบิดเลยครับเด้อ หน่อไม้กินดิบได้ครับผม เป็นโรคเกาต์กินได้นะครับเด้อ เป็นโรคเกาต์กินได้ครับผมนี่ ยุงหลาย ยุงไล่ นี่ครับ อึ๊บ มาครับ มา ตามมาครับพี่น้อง ตามมา นี่หน่อไม้ หักก็ได้เลยครับ หักมือก็ได้ครับ นี่ครับ โบ๊ะโบ๊ะเอาเลยนี่ ซิมกันนะครับ หวานกรอบครับ บ่ได้ตั๋วนะครับเด้อ บ่ได้ขม บ่ได้คายถิ่ม หวานอีหลี นะครับ นะครับ ของนี่มีบ่น้อย เฮ้ย ก็น้อยใหญ่เบิดแล้ว นี่ครับ นี่ครับ หน่อไม้ อึ๊บ นี่ครับ นี่ครับ หน่อไม้ นี่กินสดได้นะครับเด้อ ส้มตำก็กินได้ครับผม เอาไปตำส้มได้นะครับเด้อ นี่ครับ เอากันหมดเลย หักเอาเลย หักเอาแน่ ครับ อันนี้สวนนี่อยู่โคราชเด้อครับเด้อ อยู่ห้วยแถลง ห้วยแถลงโคราชเฮานี่แหละครับ ครับ ห้วยแถลงโคราชเฮาครับผม ต้นพันธุ์กะ นี่ครับ กิ่งต้น ต้นก็มีครับ ต้นพันธุ์ ต้องการต้นพันธุ์ก็เข้ามาเบิ่ง ติดต่อมาตามช่องทางเพจเขยสุรินทร์ Channel นะครับเด้อ หรือช่อง YouTube ของบ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel ครับผม มีต้นพันธุ์ขายครับผม นะครับเนาะ เนี่ยครับ โอ้ หน่อใหญ่ เนี่ยครับ ขาวมากเลยนะนี่ คือนี่มันกินสดนะครับเนาะ นี่ครับ หน่อไม้กินสด นี่ครับ ขาวอวบใหญ่ครับผม แต่ว่ายุงหลายครับ มาช่วงนี้ยุง ยุงหลายครับอีหลีนะครับ อึ๊บ นี่ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ ก็ นี่ครับ นี่ หน่อไม้กินสดได้ครับผม หวานกรอบอร่อย เบาหวาน หรือว่าโรคเกาต์ทานได้ครับผม นี่ครับ ไม่มีสารไซยาไนด์ เห็นไหมครับ ก็ใส่ไซยาไนด์ป่ะครับ นั่นแหละครับ ไม่ได้ปวดขา บ่มีนะครับเด้อ กินได้ เพราะผมเป็นโรคเกาต์ก็กินได้ครับ เอา โอเค อึ๊บ เดี๋ยวใส่ถังกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพ่อได้แกงมาละ พอได้แกงแล้ว ก็มีหลายเหง้าหลายกอครับ เนี่ยเขาเอาแค่ไปกินนะครับเด้อ เนี่ยเอาแค่ไปกิน โอเคครับผม เดี๋ยวจะเอานะครับเนาะ นี่ครับ ฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวขอหน่อนี่ก่อนครับ เด้อ เด้อ หน่อนี่คือสิหน่อใหญ่ๆ อยู่ครับ นี่ครับ ว้า ซิมเลยครับนี่ <laughs> หักวางที่ผมกินเลยครับนี่ โอ้ หวานมากๆ ครับ อร่อย หวาน โอเค ครับผม วิ่งเลยครับมื้อนี้ เอาเดี๋ยวมาเก็บหน่อไม้ ฝากเพื่อนๆ ทุกคนเลยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องของบ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel ครับเด้อ สำหรับวันนี้สิขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ